สวัสดีครับ มิตรรักแฟนกีฬา ทีมชาติไทยทุกทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอล มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติในการชมและเชียร์ฟุตบอลไปพร้อมๆกัน นะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็นำข่าวสารเกี่ยวกับทีมชาติไทย U17 ปี U23 ปีนะครับรวมไปถึงทีมชาติชุดใหญ่ นะมีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับแสงสีเสียง นะครับที่อาจจะทำให้แอดนะครับมีแสงได้นะครับเกิดแสง ก็จะนำมาเล่า สู่การฟังเหมือนเดิมนะ เอาเริ่มต้นกันด้วยคลิปนี้ที่ U23 ปีนะ U23 ปีนะครับตอบรับคำเชิญ นะโดฮาครับ โดยมีทีมที่เข้าร่วมก็คือ ประกอบไปด้วยออสเตรเลีย โครเอเชีย อียิปต์ UAE กาตาร์และก็ไทยนะ ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลทั้งนั้นนะครับ ก็มีผลการจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับในศึกโดฮาคัพ 2025 ทาคายุชิ นิชิกายะนะครับเตรียมนำทีมออกศึก U23 นะครับประเดิม ทัวร์นาเมนต์แรกในการเข้ามาควบคุมทีมแล้วก็ฝึกซ้อม ในปีนี้ การเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับฟุตบอลโดฮาคัพเนี่ย ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นี่เป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคม นะครับการจับสลากออกมานะครับก็ถือว่า เจอแจ็คพอตจังๆนะครับไม่ว่าจะเจอกาตาร์โครเอเชีย นะหรือแม้กระทั่ง UAE นะครับที่ไทยต้องเจอ3ทีม นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ นะอีกอย่างหนึ่งที่ไทยหาไม่ได้เลยนะครับ นัดแรกแหกหมานเลยนะครับทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรก พบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ในวันที่ 19 มีนาคมนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นทีมอาหรับอีกหนึ่งทีมนะครับที่โอ้โหแข็งแกร่งมากนะครับยึดครอง ตำแหน่งนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลเยาวชนมาอย่างช้านานนะครับสำหรับกาตาร์หรือแม้กระทั่ง UAE ซาอุดิอาระเบียอย่างเงี้ยนะครับเอานอกจากนี้นะครับทีมชาติไทย U23 ปีนี่ นอกจากจะทำศึกนะครับ AFC รอบคัดเลือก ในเดือนกันยายนนี้ ก็จะมีมหกรรมฟุตบอลซีเกมชายนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคมนี้ ปลายปี 2568 นะครับได้ข่าวว่าแข่งกันประมาณ 3 จังหวัด ทั้งที่กรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับอันนี้คือข่าวมานะครับ เอามาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับโดฮาคัพ 2025 นะครับ แมตช์แรกเราเจอ UAE นะครับวันที่ 19 นะครับเดือนมีนาคม ต่อมาด้วยวันที่ 22 มีนาคมเจอกาตาร์ นะแล้วก็นัดสุดท้าย 25 มีนาคมเจอกับโครเอเชีย ในรายการนี้นะครับในครั้งก่อนนะครับโค้ชหลักอิสระทีทโรนี่ คว้าอันดับ 4 มาครองได้นะครับจากการ ชนะ 1 นัดนะครับเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัด นะก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่โอเคเลยนะครับเพราะว่ามี ชาติต่างๆที่แข็งแกร่งในด้านฟุตบอลนะครับเป็นทีมที่ประลองเป็นอย่างดีในการอุ่นเครื่องนะของนิชิกายะเพราะว่าตั้งแต่คุมทีมมานี่นะครับยังไม่ได้ มีทัวร์นาเมนต์ไหนรองรับให้กับนิชิกายะได้ลองทีมเลย นะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นเจเป็นเวนะครับอย่างเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตบอลหญิง ทีมฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็U23 ปีและในอนาคตไม่แน่นะครับอาจจะ U17 หรือ U20 นะครับมันก็เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะครับเรื่องนี้แล้วแต่สมาคมนะครับนายกแป้งของเราว่าจะเอาอย่างไรนั่นเองเอามาดูกันที่นะครับซินวา Mexes นะครับได้เดินทางกลับประเทศอังกฤษนะครับโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เรียกตัวกลับสโมสร นะครับเพื่อไปทำการฝึกซ้อมนะครับหรือแม้กระทั่งไปเรียนหนังสือนะครับเพราะน้องเองก็มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับมาเก็บตัวมาซ้อมเนี่ย นะครับก็หลายๆคนครับก็อาจจะเดินทางกลับด้วยเช่นกันก็คงจะมาสมทบกันอีกทีก็น่านุ่นนะครับเข้าแคมป์ที่แอสปาย นะครับอะคาเดมี่คือเป็น อะคาเดมี่ชั้นนำของโลกครับที่ประเทศกาตาร์นะแอสปายอะคาเดมี่นี่ เป็นการเก็บตัวนะครับและจะมีการอุ่นเครื่องนะครับกับกาตาร์ด้วยกับคีร์กิสถาน 2 นัดก่อนที่ U17 ปีจะบินเข้าประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับในช่วงเดือนเมษายน นะครับเพื่อทำศึก AFC นะครับชิงแชมป์เอเชีย 17 ปีนะครับคัดเอา8ทีมไปชิงแชมป์โลกนั่นเองแล้วก็จะมีการอุ่นเครื่อง นะครับกับอดีตแชมป์เก่าอย่างญี่ปุ่นด้วยนะครับเพื่อเป็นการจำลองแมตช์ที่จะเจอกับจีน นะ นัดที่เราเจอกับกาตาร์ก็เป็นการจำลองเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับเจอกับคีร์กิสถานก็จะเป็นการจำลองเจอกับอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามชมติดตามเชียร์ด้วยนะครับว่านักเตะคนไหนที่จะเข้าตาและนักเตะลูกครึ่งนะครับหรือนักเตะไทยแท้คนไหนนะครับที่จะเรียกมาเพิ่มเติมสมทบและก็ติดทีมชาติชุดนี้ เพื่อเป็นการยกระดับทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งสู้กับทีมในระดับเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นทีมในตะวันออกกลาง ทีมในตะวันออกนะครับเกาหลีใต้ญี่ปุ่น นะอุซเบกิสถานหรือ ประเทศอื่นๆที่มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬานะครับ และก็ครั้งนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะเพราะว่าU20 ปีของเรานั้นก็ตกรอบแรกมาแล้ว ฉะนั้นชุดความหวังของประเทศไทยตอนนี้คือชุด U17 ปีเท่านั้น นะครับเพราะว่า มี8ทีมเป็นตั๋วนะครับที่เราต้องเดิมพันสูง ถ้าเราผ่านรอบคัดเลือกเข้าไปได้ติด1ใน2ทีมของแต่ละกลุ่ม เราก็จะได้ไปฟุตบอลโลกโดยอัตโนมัตินะปีนี้เขาเอา8ทีมนะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติชุดใหญ่นะครับ U17 ปีนี่ก็เอา8ทีมนะครับ ยกเว้น U23 นี่ที่เขายึดถือเป็นกติกาเก่าอยู่เขาเอา4ทีม แต่ในอนาคตไม่แน่ครับ U20 ปีนี่ก็อาจจะเอา8ทีมเหมือนกันในครั้งต่อไปนะก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับเอาใจช่วยให้กับทีมชาติไทยทุกชุดในการทำศึกแล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นทีมชาติชุดใหญ่ จะทำศึกรายการฟีฟ่าเดย์นะครับได้รับการ confirm จากฟีฟ่าแล้วครับว่าไทยจะเจอกับอัฟกานิสถานนะครับในวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน นะครับหลังจากนั้นวันที่ 25 ไทยจะลงแข่งขันนัดแรก กับศรีลังกานะครับเป็นแขกนะครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนัดแรกของ AFC Asian Cup รอบคัดเลือกนะครับเขาจะคัดเอาแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับเพื่อที่ไปเล่นเอเชียนคัพนะครับรอบสุดท้ายร่วมกับทีม ฟุตบอลโลกที่เขากำลังแข่งกันอยู่ตอนนี้นะครับรอบ3นะ ก็ถือว่าตอนนี้อิชิครับก็ตามเข้าไปดูฟอร์มนักเตะ ชุดเดิมที่เคยผ่านมือมาแล้วและก็นักเตะใหม่ๆที่โชว์ฟอร์มดีนะครับแต่ผมคิดว่าอิชินะครับในรายการนี้คงหมดการทดลองทีมแล้วแหละ น่าจะเอาตัวเป้งๆนะครับเข้ามาตัวเก่าๆนะครับผมว่ายังคงต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นนี่ผมว่ายังไงก็ต้องมานะครับรวมทั้งเจชนาทิพย์เนี่ย ผมว่าต้องเข้าแล้วครับสสลักไหประโคนเอ้ย นะครับผมว่าต้องมี นะส่วนแผงหลังผมว่าก็น่าจะยกชุดเดิม นะครับเดอเลาะนะครับ หรือเจ้าส้มเช้งโจนาธานเข็มดี แบ็คขวาน่าจะเป็นนิโคลัสมิเคลสันส่วนแบ็คซ้ายนี่ ถ้าหวยไม่ออก สัสลักก็น่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันนะครับยืนค้ำเหมือนเดิม นะครับส่วนแผงกองกลางเยอะจริงๆครับเยอะมาก แล้วก็นักเตะเจลีกอีก 3-4 คน นะที่ไปค้าแข้งอยู่ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลง สนามในนัดแรกนะครับแต่ก็มีสุภโชคคนเดียวครับที่ได้มีโอกาสได้ ลงไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่แจ่มแมวเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ายังไงอิชิก็ต้องเรียกครับแต่สุดท้ายแล้วจะมาหรือไม่มานั้นอีกเรื่องหนึ่ง บวกกับนักเตะไทยแท้ที่ไทยลีก ที่กำลังโชว์ฟอร์มกันอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าอนาคตไกลของเรา นะสุพนัทเหมือนตานะครับตอนนี้โอ้โหครับดวงกำลังมาฝีเท้ากำลังเจิดจรัสนะครับเจิดจ้านะครับลงเล่นในสโมสรเนี่ยยิงนะครับ นะ ยิงเอายิงเอานะครับยิงเป็นตุงยิงเป็นตุง ในสโมสรเอเชียก็โชว์ผลงานได้ดีนะสำหรับสุพนัทเหมือนตา นะครับแล้วก็กองหน้าคนอื่นๆอย่างกุสตาฟสันนะครับไวเดอร์เชอร์แม้กระทั่งเจมส์เดวิดนะครับก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะในช่วงนี้แต่งั้นก็ต้องจับตาดูครับว่าใครบ้างที่จะ เข้ามาติดทีมชาติไทยในชุดนี้ ซึ่งจะมีการประกาศรายชื่อในวันที่ 11 นะครับแล้วก็จะเข้าแคมป์ที่ 17 นะครับอ๋ออีกคนนึงนะครับมีเจ้ากันธนวัฒน์นะครับที่อยู่ในข่ายด้วย นะตัวนี้ก็ต้อง คอยชมคอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เอามาต่อกันที่ข่าวนะครับ U17 ปีชิงแชมป์เอเชียกันบ้างนะครับความเคลื่อนไหวของ ออสเตรเลียนะครับที่ทำศึกสี่เส้านะครับประกอบไปด้วยโอมาน แล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็ซาอุดิอาระเบียครับปรากฏว่า ออสเตรเลียครับทำผลงานได้จำแมวนะครับได้สุดยอดมากนะครับในการทัวร์ในครั้งนี้นะครับเสมอโอมาน 1-1 นะครับชนะเกาหลีใต้ 2-1 แล้วก็ถล่มเอาซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพไป 4-0 นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับสำหรับออสเตรเลีย แต่ละทีมครับก็มีการเตรียมทีมอย่างขมักเขม้นครับ U17 ปีทีมชาติไทยเองก็ไม่น้อยหน้าครับจะไปเก็บตัวที่แอสปายคาเดมี่ที่กาตาร์เหมือนกันนะครับจะลงอุ่นเครื่องทั้งกาตาร์แล้วก็คีร์กิสถานแล้วก็ปิดท้ายรายการด้วยญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราต้องส่งกำลังใจครับให้กับทีมชาติชุดเล็กของเรานั่นเอง เอามาต่อฟีฟ่าเดย์ของทีมเพื่อนบ้านเราบ้าง ทีมชาติเวียดนามแชมป์อาเซียนก็มีเกมอุ่นเครื่องเหมือนกัน วางโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับฟีฟ่าเดย์ในเดือนหน้านี้ นะกับทีมชาติ โอ้โหทีมชาติเขมรนะครับหรือทีมชาติกัมพูชานะครับอันนี้ก็มหาเทพในวงการฟุตบอลในอาเซียนเหมือนกันนะครับเราต้องมาติดตามว่าสกอร์จะออกมามากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับ เอาปิดท้ายรายการนะครับสำหรับคลิปนี้ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศกันเรียบร้อยครับสำหรับ AFC U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย นะครับได้ 4 ทีมสุดท้ายที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลกเยาวชนแล้วนะครับที่ชิลี นะครับคู่แรกนะครับจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างซาอุดิอาระเบียพบเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้นี่ก็ดวลจุดโทษ นะครับชนะมาเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะมากับโชคนะ ส่วนซาอุดิอาระเบียนะครับก็เฉือนชนะทีมชาติจีนมาได้1-0 ส่วนออสเตรเลียก็ชนะอิรักมาได้นะครับ3-2 แต่ต้องโคจรมาเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเอง ใครเชียร์ใครก็ติดตามชมก็แล้วกันนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามให้กำลังใจนะครับก็คลิปหน้ามีข่าวสารอะไรที่เป็นแสงมีข่าวคราวอะไรนะครับทำให้กับเป็นกระแสเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยนะครับทำให้แอดมีกระแสนะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ